iQOO Neo 5 ว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเกมมิ่งราคาประหยัดมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 หน้าจอ OLED 120Hz RAM 12GB ROM UFS 3.1 ในราคาไม่ถึงหมื่น เปิดตัว Red Magic 6 Series โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งสเปคโหดมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate 165Hz Touch sampling rate 500Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 888 ในราคา 17,800 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งใครต้องการมือถือมาเล่นเกมคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีมือถือที่คุณกำลังรออยู่นะครับแต่ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะมาที่ข่าวแรกครับหลังจากที่มีการเปิดตัว iQOO 5 โทรศัพท์มือถือเกมมิ่งที่ทำคะแนนผลทดสอบใน AnTuTu เนี่ยได้สูงมากๆไปก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดก็มีรายงานออกมาเพิ่มเติมว่าในเร็วๆนี้เนี่ยทาง iQOO จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นเล็กราคาประหยัดลงมาในแบรนด์ iQOO Neo 5 ครับให้เหล่าๆแฟนๆเนี่ยที่อยากได้โทรศัพท์มือถือซีรีส์นี้ได้จับต้องกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เมื่อไม่นานมานี้ครับทาง iQOO ได้มีการเปิดเผยทีเซอร์ของ iQOO Neo 5 ออกมาให้เราได้เห็นกันโดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในวันที่ 16 มีนาคมเดือนนี้และมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm ในรุ่นของ Snapdragon 870 ที่ทำความเร็วได้ถึง 3.2 GHz RAM 12 GB หน่วยความจำในตัวเครื่องบนมาตรฐานใหม่ UFS 3.1 อ่านเขียนข้อมูลได้รวดเร็วสำหรับสเปคด้านอื่นๆของ iQOO Neo 5 ตามรายงานระบุว่าพร้อมกับหน้าจอแบบ OLED ขนาด 6.61 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120Hz พร้อมกับกล้องถ่ายภาพจำนวน 3 ตัวด้วยกัน โดยใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 589 ที่มีระบบป้องกันการสั่นไหว OIS และกล้อง Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล กล้องต่อมาคือกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซลเบื้องต้นยังไม่มีการระบุในเรื่องของราคาวางจำหน่ายออกมานะครับ แต่ถ้าหากพิจารณาจาก Motorola Edge S แล้วก็ Redmi K40 ที่ใช้ Snapdragon 870 เหมือนกัน เปิดตัวราคาจำนวนในประเทศจีนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,999 หยวนหรือประมาณ 9,400 บาท ทำให้เราเนี่ยคาดการณ์ได้ว่าเจ้าตัว iQOO Neo 5 จะเปิดตัวราคาวางจำหน่ายเนี่ยใกล้เคียงกันประมาณ 9,000 ต้นๆ ถึงปลายๆ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะครับไว้เปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งกันดีกว่านะ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องรุ้นและเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งจากค่าย Nubia ครับกลับเข้าสู่วงการสมาร์ทโฟนสายเกมมิ่งอีกครั้งนะครับกับการเปิดตัว Red Magic 6 Series โดยมีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยถึง 2 รุ่นครับได้แก่ Red Magic 6 และ 6 Pro โดยมีการอัปเกรดหน้าจอแสดงผลให้ดีมากยิ่งขึ้น ให้ประสบการณ์หรืออรรถรสในการเล่นเกมที่ตอบสนองต่อการใช้งานได้จริงมากขึ้น เจ้าตัว Red Magic 6 Red Magic 6 Pro มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED สด ขนาด 6.8 นิ้ว รองรับความชัดระดับ Full HD+ ทั้งยังมีค่า refresh rate ที่สูงมาก ๆ ถึง 165 Hz เป็นรุ่นแรกของโลกด้วย เพื่อให้ผู้เล่นเกมเนี่ย เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลไม่สะดุดนั่นเอง อีกทั้งหน้าจอยังมีค่า Touch sampling rate ที่มากเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่า Touch แบบ Multi Touch สูงสุดถึง 360 Hz และหากสัมผัสแบบ One Finger หรือนิ้วเดียวนะครับ ก็จะทำค่า Touch sampling rate ได้สูงถึง 500 Hz เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังรองรับการแสดงผลแบบ 10 bit color รวมถึงระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอด้วย Red Magic 6 Series ยังมาพร้อมกับปุ่มด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ที่เรียกว่า shoulder tracker ที่มีค่า Touch sampling rate ที่สูงถึง 400 Hz และยังมีพัดลมระบายความร้อนเช่นเดิม โดยสามารถทำความเร็วในการหมุนในรุ่นของ Red Magic 6 เนี่ยทำความเร็วได้ถึง 18,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียว ในขณะที่ตัว Red Magic 6 Pro ตัวพัดลมระบายความร้อนของเขาเนี่ยสามารถทำได้ถึง 20,000 รอบต่อนาที ทั้ง 2 รุ่นถือว่าทำระบายความร้อนได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเล่นเกมหนักๆ กราฟิกจัดเต็มเครื่องร้อนก็ระบายได้เร็วมากยิ่งขึ้น ด้านหลังของตัวเครื่องเป็นกระจกนั้นจะมาพร้อมกับกล้อง 3 ตัว เรียงกันอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 888 ประกบคู่กับ RAM 16 GB ROM โดยความจำนะก็ให้มาถึง 128 GB และสูงสุดที่ 256 GB เลย โดยตัวนี้เนี่ยมีการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์เลยครับ ชาร์จแบตเตอรี่ 50%เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้น ดีมากเลยเนาะ ถ้าเราได้ใช้โทรศัพท์มือถือชาร์จแค่ 5 นาทีแบตปาไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ตอบโจทย์ต่อการใช้งานจริงๆสำหรับใครที่แบบเล่นเกมจริงๆจังๆนะครับ ก็ชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้น มาดูราคากันดีกว่าสำหรับตัว Red Magic 6 นะครับ รุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 จะอยู่ที่ 3,799 หยวนหรือประมาณ 17,800 บาท ในขณะที่ตัว Red Magic 6 Pro รุ่น RAM 12 GB หน่วยความจำ 128 จะอยู่ที่ 4,399 หยวนหรือประมาณ 26,000 บาทครับนอกจากนี้ Red Magic ยังมีรุ่นพิเศษด้วยนะครับ รุ่น Transparent Edition ซึ่งจะมีหน่วยความจำ 2 ขนาด อยู่ที่ในเรื่องของ RAM 16 GB แล้วก็ ROM 256 GB จะอยู่ที่ 5,599 หยวนหรือประมาณ 26,300 บาทครับ Red Magic 6 Series จะวางจำหน่ายในประเทศจีนวันที่ 11 มีนาคม และจะจำหน่ายทั่วโลก ซึ่งเป็น Red Magic ปกตินี่แหละ จะวางจำหน่ายในไทยแบบออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยอาจจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยในรูปแบบเดิมก็คือวางขายแบบออนไลน์เท่านั้น ใครที่สนใจก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไทยเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ เพื่อนๆสนใจโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่งรุ่นไหนเม้นบอกเราหน่อยนะครับ iQOO ไหม Red Magic หรือว่าเป็น ROG Phone ดีเม้นบอกเราได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคนนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย